อ้าว
เฮ้ยอยู่เป็นทีมมินิ
อ๋อนี่คือทุบเราต้องทุบ
โอเคครับและนี่คือทุบโต๊ะข่าวนะฮะ ตึงตึงตึง
ทุบปุ๊บ
เฮ้ยมินิแบ่งหน้าที่ดิ โอเค
ไม่มีบล็อกทองบล็อกทองคะแนนพิเศษ
ไป มาดีก่อนโอ้สภาพ
โอ้สองว่า
มันแหลกอ่ะเฮ้ย
ไม่มันจะมีกูดาวของการทุบ ไปบล็อกทอง
สีเหลืองสีเหลืองเอาสีแดงก็ได้
สีเหลืองคะแนนเยอะนะ
ไปไม่ถึงไง สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองอ่ะโอ้โหไม่ทัน โอ้โหรัวๆเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูดาวอย่าเพิ่งเร็วดิเฮ้ยใจเย็น อ่ะสภาพชนะแน่นอน
สี่สามสองหนึ่ง สี่
เรียบร้อยโอ้สภาได้ที่หนึ่ง
สิบเก้า ต่อเลยต่อเลย เล็งตรง speed ไอ้ตรงเหลืองๆไปที่ลูกศรก็ไว้มันจะเป็นการเพิ่ม speed พร้อมเว้ง
พร้อมแล้วนะครับเกมกำแพงซ่า
เอ้ยไม่ใช่ละ
ใช่แล้วครับมันคือเกมกำแพงซ่า
แปลงซ่า speed
เกมกำแพงซ่านะครับเกมเกมของคนถักหมานะฮะ เฮ้ยรีบไปไหนอะเฮ้ยทุกคนรีบไปไหนอะเฮ้ยมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เกมเมอร์
เฮ้ยชนะได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยชนะดี
จะ กันเพราะว่านี่แข่งกันใครถึงเส้นชัยก็ชนะใครไม่ถึงเส้นชัยก็แพ้ไป
อ๋อ
ไม่
สกอ
การมาแล้ว
แค่มองตาฉันคิดว่า
ระวัง
walk away จะพาไปที่ทะเลที่ท้องทะเล
สองหนึ่ง
คือมันประกอบไปด้วยโอ้ย คือมันประกอบไปด้วยกีและก็กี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 สีโน
ระวังชนหัวได้
โอ้ยมินิเกือบแล้ว มินิเกือบหลับ
ชนชนครั้งแรกอ่ะมันจะลดแค่ครึ่งหนึ่งชนแต่ละทีมันลดครึ่งหนึ่ง มีโอกาสชนสองครั้ง
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นชนสองครั้งตายหาเลยใช่ไหมครับ
อุ้ย
เอาเรียบร้อยมินิไม่รอดอ้าวโอ้โหเรียบร้อยครึ่งชีวิต เหลืออีกครึ่งชีวิต ที่ปัญหาที่ เสียใจไปจนตายมันก็เท่านั้น คือหนึ่งชีวิต ที่ยังต้องโอ้ยเรียบร้อยตาย
ตาย เฮ้ยเหลือประวานกับผมแล้วนะจะดูคนอื่นเล่นเนี่ยก็ปุ่มฟ้า
โอเคครับผมรู้แล้ว
อีกแล้วเลยนั่น
อ๋อ อ๋ออันอ๋ออันนี้เป็นของทีมเนาะ
เป็นทีมเกมทีมพร้อม
พร้อมเกเซตน้องส้มไปเริ่ม
แกะรหัส
เอาอะไรอ่ะ
ดูดูที่ของว่าเป็นสีอะไร
คือหนึ่งชีวิต ที่หล่นหายไป จะเป็นความเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้น เอ๊ะน่าจะ ครั้งนี้เราน่าจะชนะนะสกาย
เจ
เรียบร้อยเราชนะ
นี่
เรียกครับแดง
เด็กไม่ใช่นะฮะอ่ะนี่คือตาที่เราจะยืนอ่ะ ด้านนี้มันยืนต้องมันจะหมุนไปเรื่อยๆนะอย่าล่วงละกัน มาเลย
ต่อให้โลกจะหมุนสักเท่าไรฉันก็ยังจะยืนหยัดให้ได้
ไปเริ่มหมุนทางไหนต้องรีบขึ้นนะ เฮ้ยทางนี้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 เออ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 มันเริ่มไม่แน่มันไม่แน่มันไม่แน่
โอ้
เฮ้ย
โห
ทางนี้
ต่อให้โลกจะหมุนสักเท่าไร
ฉันก็จะยืนหยัดให้ได้โอ้โหหน้า
ก็ยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย ต่อให้กันโอ้เรียบร้อยไม่รอดอ่ะ
โดนหนามทิ่มตาย
โดนดาบที่กับน้ำบุญเยี่ยมนะครับหรือดับเบิลโคนสุประกอบนะฮะ
เพื่อที่จะดันลงมาห้องนี้เลยทีอยู่
ยังปกตินะยังปกติมาแล้วนี่ไงมัน
ขอหอยเรือสักกระจาย
มันจะกลับมาปกติ
อ๋อมันมีแบบกลับมาเป็นโอ้โห
หลังจาก ลาวา โอ้โห
โอ้มันมีที่เป็นลาวาด้วยโอ้โห
เฮ้ยแทน
ประหลาดแล้วประหลาดแล้วประหลาดแล้วโว้ว
เออเนี่ยเนี่ย
ตายแล้วไง โอ้โหกับดัก
โอ้โห โอ้
กับดัก โอ้ยโอ้กับดักนี่ขาเอง
โหสภาพ
เฮ้ยใครสร้างเกมมาเนี่ยคนหลังมันไส้เหลือเกิน เฮ้ยเราถีบเราเออ ไม่น่า
โอ้จะแปลสองร้อยปีแล้วเนี่ยใครสร้างใครใครสร้างมาเนี่ยเฮ้ย โอ้
ใครสร้าง
ยระเบิดระเบิดโอ้โหชิบหายเกือบแล้วกู
กับดักมาซะเยอะเลยโอ
ว้าว
้
โอ้ยมันเกมอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
อุ้ย บันไลแล้วบันไลแล้วมึง
กะการ
เฮ้ย
เอ้
ทีมผม
รอดเย้
ย
ตายคนเดียวกูที่ดันซุ่มซ่ามจะไปเตะระเบิดแบบว่าเออเราเตะ
ทำกรดโอ้ตกเอว
เลื่อน
กรดอรหันต์กันเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้น
ล้อม
มา
หนึ่ง
ทำบันไล
เริ่ม
เดียว
บันไล บันไลแล้ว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 
เอาละครับได้เวลาเข้าสู่โทเล่ครับผมโทเล่เกมปริศนาครับผมเกมปริศนา
เดี๋ยวเลขเก็บเก็บที่ นี้ของเรากำลังเริ่มอยู่ครับ ตอนนี้เป็นสีกีม่วงอยู่นะแต่
นะ ของเขาโทเล่ฮะอันนี้โทรั่วฮะ
ใช่โทรั่ว
หรือไม่ก็โทรเกมฮะ
โทรั่วเราเล่นกัน บอกว่าเราจะเล่นแบบจะรั่ว ก็คือขำ
เอ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไงโอ้ย
มาสัก
โอ้ยยังไปได้ยังพอได้ยังพอได้
บันไลแล้วบันไลแล้วบันไลแล้ว
ดีกว่าอยู่ขอบขอบดี
เฮ้ยเวลาไปไวหน่อยดิเฮ้ยเวลาเวลาโอ้ย
เฮ้ยสภาพมันบล็อก
ไม่มีใครควบคุมใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้เห็น control
ไม่มีคน control ไม่มีคน control อันนี้เกม auto
auto ซะด้วย auto jump อะนะ
ไม่ auto auto โอ้โห
auto walk อะนะโอ้ยสภาพ
แล้ว
จะตายไหมกู
บันไลแล้วมึง
ไม่ตายจะตายโซนเลย
ลงไปขึ้น
มาแล้วโอ้ย เลเวลห้าแล้ว
มา
เราต้อง
ฉลามบุก
มา
แล้วปุ๊บ
ฉลามมาจากไหนเนี่ย
ฉลามมันดามาด้านหลังเราพร้อม
ไม่พร้อมไป
ไป
เร็ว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 
มินิมามินิมา
เร็ว
อย่าให้ฉลามสวบเด้อ
อย่าให้ฉลามมากิน
ช้าตลอดผมมันไม่รอดหรอก
ต้องฉลาม
ว้า
เรียบร้อยตายเหมือนกัน โอ้โหฉลาม
โอ้ ฉลามอะไรที่ตายแล้วเจอ
เสือเร็วมาก
เย
มีปลาวาฬคนเดียวอ้าวปลา
้
เดียว
ปลาวาฬรอดได้ไงอ่ะ ออกไปนะฮะ
U S A D
โหนี่ไง
อ๋อ
นี่ไงมัน
และนี่คือเกมกำแพงซ่า
อืม A โอ้
เริ่มได้เลยใช่ปะ
ขึ้น A ข้าง
เอา เอ เอาสภาพ
D ลง S เอ้าลงขึ้น S เอ
S ไป E
S S
ไป
S
W ขึ้น
S
A ไป
S
W
W
ไป
ขึ้น
S
D
ไป
ซ้าย
A
และ S I
ไป A
D เออ
ไป S
S ขึ้น
ลง A
D
ไป D D D ขึ้น
D เอ
A ลง
D
W
ขวา W
ไป S
ขึ้น
ไป
W ขึ้น
W
A
ลง D D
ลง A
A ปาวาชนะก่อนเหรอ
เฮ้ย S ลง A
โอ้ยจะผ่านไหมชั้น
ลง S ซ้าย D ซ้ายขวา D ลง
อ้าวเรียบร้อย
ขึ้น A ซ้าย A ลง A
เรียบร้อยครับ ผมไม่ผ่านครับ
ซ้าย A
อ่ะ
เรียบร้อย
มินิกับปาวาน
ช่วงอ่ะต้องไปถึงบอลคอนี่ส่วนไหนสักตัวหนึ่งแหละ ขอให้ถึงโดยใช้ดวงพร้อมแล้วไป
และนี่คือเกมวัดดวง เออ เออ สกายแล้วต้องไปถึงตรงไหนเนี่ย อ้าว ไม่ใช่
ที่เอ่อไม่ทราบว่าที่ไหนแต่ว่า น่าจะเป็นที่หน้าระเบียง
อ๋อ หน้าระเบียงนวพลนะฮะ เอาที่เดิมเลยนี่ว่ะ
มันจะมีวนกลับเออ
เฮ้ย
เอาจริงปั๊บเวลามันควรต้องเยอะกว่านี้
นี่ไงคือทางนี้ทางนี้ทางนี้ เราสับสนกันหมดแล้วเนี่ย
และนี่คือเกมวัดดวง
สับสนไปหมดแล้ ว
รอบโผล่อ้าวมินิลอก
ไม่ใช่ห้องน้ำ
ผม
เย้
เฮ้ยปาวาน
รอดแล้ว
บอกบุญหน่อยได้ไหมปาวาน
ยังไม่ถึงด้วยซ้ำยังไม่ถึงฮาเว เฮ้ยบอล
โอ้โหสภาพหลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายีเรียบร้อย
โอ้สภาพโต เย้ชนะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมผ่านหมดเลยอะ
ชนะส อ้าวรู้ ต้องเล็งไปทางไหนทางหนึ่ง
เออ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 แล้วเออแล้วเล็งไปทางไปไปไปทางข้างหน้าได้ไหมครับ
อ่ะอ้าไปเฮ้ยเห็นอยู่นะเราต้องดูไว้เมื่อกี้
โอ้ไม่น่ารอด
ไปเมื่อกี้น่าจะทางนี้ว้า
โอ้สภาพเกือบแล้ว
ตาย ว้าสภาพ
เย้
โอ้ยปาวาชนะ
คนแรกด้วยนะอันนี้เป็นคนแรกถึงชนะ
อ๋อ
ต้องดูแบบ
อ๋อมันต้องเข้าเส้นชัยคนแรกเท่านั้นใช่ปะ
ใช่อันนี้อันนี้เข้าสนเข้า
สภาพ
อยากจะบ้า
ผู้รวมกัน
ใครมันยังไม่เลือกนะยังไม่เลือก
อ๋อมันต้องเลือกก่อนเฮ้ยฉัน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 ขอให้เป็นฉันขอให้เป็น
ยังไม่
มินิ
มีเนี่ยตายโอ้โอ้โห เย้เย้เย้
ตายซะมินิตายซะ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  ตายเถอะตายเถอะตายเถอะมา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 โอ้โหสภาพกูไม่ใช่กูไม่ใช่กูเฮ้ยอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเอ้ยมินิมินิไม่เอา
โอ้ยมี
ไอ้เหี้ยดีนี่โอ้ย
ไม่เอาผมไม่ชอบมินิผมไม่รักมินิผมเกลียดมินิ
โอ้ มีนี่ตีรัวเลยทีนี้เอาเหลืออ้นคน
เออบอลสู้สู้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 
ไม่ตายแล้ว กูตายดีกว่าตายเออ
เลย
และตาย
ดีชนะ
ชนะ
อ่าเราจะเป็นแบบ
ไม่พร้อม
เกมแบบแนวสองมิติ
เฮ้ยนี่มันข่าวสองอ๋อข่าวสองมิตินะฮะ
เราต้องดู เฮ้ยไม่ใช่นะฮะเฮ้ย เฮ้ยเราต้องหลบเราต้องหลบเพราะมัน
อ๋ออ๋อต้องหลบเอ้าเรียบร้อยตายไม่รอด
ต้องหลบ โอ้ย เฮ้ย ตาลายนะเกมนี้ตาเกมนี้มีกว่าตาลาย โอ้ยเป็นพวกเลยเฮ้ยเป็นเลย มาแล้ว อ้าวเอาเรือผมแล้ว